สวัสดีนะครับ ผมวันนี้เราก็จะมาบรรยายว่าทำไมวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บดูวันที่ก่อนนะ แป๊บ โอ้วันนี้วันที่6นะ ทำไมเราไม่มาเรียนวันที่26 กรกฎาคม 2560 เนาะ เพราะว่าวันนี้ฝนมันตกแรงก็คงไม่มีใครแบบ ไม่ค่อยมีใครได้ไปหรอกเนาะ เดี๋ยว เปลี่ยนช่องก่อน เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะเรามาแค่บรรยาย แล้วก็บอกว่า รายงานข่าวมาด้วยนะว่าวันนี้สังคมวิชาที่3มาเรียนวิชาอะไร โอ้ให้ทำอะไรนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ